สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวเมืองครับผม ครับมาเบิ่งการอยู่การกิน บ่าวไทบ้านทีมงานซอยตัวเองครับผม นี่ครับมื้อนี้มื้อ ครัวเถียงนาแล้วครับมื้อนี้ เป็นวิถีชาวไร่ชาวนาครับมื้อนี้บัด ผู้มีรถไถกับมาไถให้ไถนา
มีกับมันนั่งนี่แล้ว
ผู้มีนากับว่าถาวาดเขาปลูกเขาตัวครับมาที่นี่
ผมมีหน้าละบาดนี้มันกลายแล้วไม่สามพฤษภา
โอ้พฤษภาคมแล้วมีนาบ่มี <laughs> กลายมาแล้ว นี่ครับกับ
แต่เมื่อมีหน้าแล้ว
ทีม มวนๆจวดๆครับผมครับ ผมก็ได้ ตับหมูหวานๆ
เราแจ้งนี่มีเราแจ้งคนพิการล้วนๆ
<laughs>
แจ้งพิการก็แจ้งกับพระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดี
น่ารักจังเลย
กูนั่งโดดก็สวัสดีเห็นหน้ากล้องสวัสดีเลยฮะเลย
<laughs>
ว่า
เฮ้ยเรา อนาคตข้างหน้าเนาะ
ไอ้กินเขายังนอนเว้นเล่นนิดหน่อยนี่
คุณ ครับผมมีรถไถเพิ่นกับไถให้พักกินข้าวแล้วครับบัดนี้
นี่ครับ
นี่อันนี้แห่งน่ารักครับผม
เฮ้ยคุณบอกว่าดีวะ
เรื่องเมื่อวานมาทาได้ทางเมื่อวานนี่
โอ้มีรถไถนอนเล่นมาบัด โอ้ยเมื่อวานรถไถกับลุงพลนอนเว้นแข่งกันแล้ววัน
ผมกับผมมีรถไถคือกันละวะบ่มีหน้าครับผมพฤษภาแล้วตอนนี้ แขนอูนอนด้วยกันแล้ว
ไปพ่อกันตุลาเลยวันนี้
ซอยหอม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 
ตุลา
เดี๋ยวซอยหอมก่อน
เห็นไหม
โอ้ย
Thank you very much เลย
หาหมูกินเนาะกินผู้เดียวได้ตับหมูสด <laughs> เขาว่าปอบ
เพื่อบักไส้กับ
เขาว่าปอบ
ทอม
<laughs> กินผู้เดียวหลบแบบอยู่
กำลังสวหา เมื่อวันพืชสมงคลบ่คือวันนั้นแห่งนอกวัน
มันพืชเรื่องมัน
พืชสมงคลบ่
เอองัวสิกินหยังกินก๋วยเตี๋ยวคือกินเหล้า
ว้าย
ไปซ้ำคือไก่ก็เดียวนี่ กล้วย
โอ้เป็นตาเชิญอยู่นี่ก่อน
กินผู้เดียวได้ครับเดี๋ยวเขาจะว่า
อย่าเข้าเลยแม่ กล้วย
มันบ่พี่
ไปตุ่ม
โอ้ตุ่มยังวะ
ว่าอยู่บ่แพ้กันตากูไป
ต้มตุ่มไปกูนี่ละ
ว่างไว้อยู่แก่ปลามัน
ห้ามบ่จะว่าเงี้ยหน่อย
นี่ล่ะ นี่เส
มา
บ่แม่นหรอก
เฮ้ยกูหมอยดูนึง
เฮ้ยที่เราจะไม่ได้บอกแล้วนั่น มันบอก
อืม
ดังดิ
โอ้ข้อยก็จะบอกกันเป็นตานี่ใช้ได้
นี่กูนั่งมาต้อง
เอาไปโลดใช่เลย
คำตอบเลย
มาไล่ไปเลยสิว่างี้
อันนั้นว่าเอามาเลี้ยงมังมิงอ่ะ
พอดีเราขอนะ
วันนั้นกูนั่งขาฟังมันบอกกัน
เพราะว่ามันเก่ง ครับ
โอ้ย
ขับรถไถขับรถ
ได้ยังเป็น
มาได้ใส่รอเพลงแข่งสัตว์ทุกอย่าง มือทหารเนาะ นี่ไอ้เขาจับ
อืม
ต้องจัดบ่มึงอยากเป็นลูกไอ้นั่นบ่
เพราะว่ามันเสียตาเพิ่นเห็นห้องก็เลยบ้านที่เสียงห้อง
โอ้ยมันลายบ่เอาดอกนี่มันอันนี้มันหักอันนี้เบิดแล้ว
ใส่ใส่เข้าไปปั่นเพชรวะ
ลายเบิดแล้ว
มาก็มานั่งไอ้พุทธ
ฮะ
มาจุจุพี่
เชิญเชิญเชิญดิ
เดี๋ยวหาหมอนั่งก่อนเอาเรียนหมอนั่ง
เรื่องอะไร
นี่เดี๋ยวคือหรอกมันจะเอาแล้วถ้าไปจะเอาไปที่อันนี้พวกนี้อยู่
ผมก็ไม่จะ
มันใช่หาได้ไปบังผมมองมันบังแดดมองมันสอดลงมาให้นะนี่
โอ้ยมันใช่กันบอกมัน
ตัวขาวยาวอ่ะยื้อบัง มันจะไปเอากดมากดอันพระอยู่ตั้งอยู่ขา ว่ามันกดพระมาอันตามปังกดอันจำศีลให้
มันตั้งจำเฮาเดี๋ยวนี้ไหม โอ้ไก่ห้อยด้วย
เอาเลยเลยพูดนั่งนั่งนั่งคุณก็ได้แล้วค่อย
พอออกเออ
มาบอกอยู่นะอยู่
บอก
โอ้ยมันสิลงเนี่ยช่วยอยู่วางไว้ก็ได้ดีๆเนี่ยวัน
อ๋อก็ว่าอยู่ใกล้เนาะ
ตับสดๆครับผม
เอาจักอันนี้บ่
สดอีหลี
ขับรถ
ใส่นี่ก้อยให้มันใส่เนื้อก้อยมึงนะ
นี่เดี๋ยวก้อยตับเนี่ย
ก้อยตับบ่
เออต้ม
ตับกวาด
เอาชุกคือห่างหมอเลย
เอามีดมาเล็มเอาดูเอาเดียว
ก่อนมัน
เอาเล็มเอาเราดูนี่ใส่ใส่ใส่
เล่มระบางบ่
มันยังสิก้อยเนื้อ
โอ้ยก้อยตับมึงมาใส่กันไงอยู่นี่
ใส่ไหนใส่อย่าใส่ไงเด้อ
มันบอก
นั่นดิ
แล้ว
ชุ่มให้จุ
หลาย
พอหน่อยกูขี่รถผ่านแล้วมันนี่ปะตับมามันนี่เขา
โอ้ยมันไปเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดเอเพียนบุญ
ว่า
มันต่อยัน
พาดเขาเป็นตับให้กินมั้ย
บ่แล้ว
เราแวะมามันนี่พอได้สินกับอินนะ
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ครับเบิ่งบรรยากาศเถียงนากลางทุ่งบรรยากาศดีนะครับ
บอกอยู่ทุ่มบอก
รอบ
ไม่บอก
ๆส่วนรถไถเอาเลยโคนมาไถนาใกล้ๆกันเลยนะครับผม เซฟเพิ่นกับบ้านเขา
เห็นบอกกองอยู่
มาแกน
ที่บอกสองคันแล่นไปโค้งกันบ่ไปเลยเลยนะ
ยังไงก็บ่อยู่กันบ่อยู่กล้อง
คนนี้เลย ท่านที่บอกแต่ป่านนั่นป่านได้ทำเอาทำนั่นพี่แล่นมาเอาดินลูกไปเอาดินตั้งแต่ต้นดูพี่ไป ดูมาถมดูมาใส่อีก
ไก่แล้วผสมไปหม้อดิน
ยังแต่ต้นท่อนไงนั่นสิล้มลงอยู่นี่ พอทั้งไตมันสอดไปเบิดล่ะ
นี่เด้อ
บ่ได้มีให้หน้าใส่มองที่มาตายไป
ของแท้ เออ
ป่านนั้นแยกหวันกับบ่ได้ใช้เวลาไปบ่แม่นหน่อย
ตายหมดแล้ว
โอ้ยเอาเผ็ด
นี่ก็ปอง
ใส่เด้อ
ป้องนี่ไข่แน่มันป้องนี่มันนั่นอยู่ข้างใต้
เอาเป็นเมียน
ดินมันหลาย
อันนั้นพริกของแท้ลิก็ขัวเอง
ใส่ก้อยบ่ได้หรอกไปเอาตัวไม้มาใส่ตัวก้อย
เป็นเรื่องเมียนช่วงนี้
ตีสองตีสาม
เมียนไอ้กูนี่
ขัว
ลืมไหนมัน
ขัวยามไหนอันนั้น เผ็ดคักอีหลี
นี่เดี๋ยวปลุกเขาอยู่เมื่อเช้าเขาโอ้ไปบ่รอดเนี่ยครับ
นะครับ
รถมานี่เขาเห็นคนเดียวคนนี่อยู่
เฮ้ย
อันนี้ได้ขอไปซื้อน้ำมันอยู่ บ้านทำได้ตามไม่อยู่ในคน
มาหาไป
เลี้ยวเมื่อกี้ก็ไปพุ่นแล้วอยู่
เจ้าก็บ่
กระท่อมพุ่นแล้ว
เออเขาเราแล้วมื้อนี้ล่ะเฮาว่า
เรื่องเขา
หาเสียตีนบ้านนี่
เขาอยู่เขาตกไป
แล้วนี่อันพ่อบ่สบายอยู่หั่นอยู่บ่
นี่หัวหน้าพุทธ
บ่ว่าสิใส่ให้มันเอาเนาะเขาอันนี้ลงมาให้เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่เถียงวิศวะสรันอยู่นี่
โอ้ย
เจ้าพ่อใหญ่ตุนนี่
มาถึงบ่ล่ะ บ่
นี่แม่เจ้าพ่อใหญ่ตุนนี่แม่
จะมีน้อม
โอ้ย เขาหลายอยู่
เอาผักหอมกับ
นี่เขาข่อยก็ห่อมาอยู่
มันมีว่าเอาได้กินมันเป็นช่วงใหม่คนหลาย
บ่ขันได้เอา
ขันถึงเนี่ยให้จะไปเอามาส่งรถเถียงพ่อใหญ่ตุนห่วยขนาดบักบอยนี่ยังอยู่ไทยนึงที่แล้วนี่ก็เลย
บ่เอามา
พอดี
คนนี้เนี่ย
อันนี้ก็เรียกจอดกินเขานั่นอยู่นี่
บอกเรามา
มัน
รถมอเตอร์ไซค์ก็
เออมาเอาเงินพี่แม่บอกกันเนาะเงินไปกองซื้อก่อนเอาเงินพี่นะบ่ได้เข้าไปยังใส่คนเข้าไป
ไม่ใช่มันไปยังไง ยังไงก็เขาบอกให้นั่นแล้วมันสิหน่อยเถอะน้อง ถ้าหมูอยู่ไปซื้อเขาขายให้นั่นนิดหน่อย
โอ้ยหน่อยเนาะ
พ่อเจ้าใส่ต้องไปที่น้ำ
ไปบ่ไปบัดนี้
เขาบ่ขายแล้วเขาจะบอกคนว่า
ซิมกันนะครับ
แต่เขาไปเขายังบ่ขายอยู่สิตามหาบัตรอีก บัตรเป็นเงี้ยนี่นะบัตรนี่
แม่นบ่ สรุปแล้วแม่ใหญ่เพิ่นจักซื่อ
เอามันคนเดียวกันบ่เด้
เออจะมาถามอยู่คนเดียวกันแม่ใหญ่หมอนกับแม่ใหญ่หึ่มแล้วก็แม่ใหญ่จาบอยู่ผู้เดียวกันบ่
แล้วเรียก
คนนี่ไปหลายซื่อกูว่านี่
เบิ่งทรงแล้วมีจับ
เออแม่ใหญ่ว่าต้มเปรี้ยว
ครับ กับอุ่นเขา
ต้มยำ
เขาใหม่ๆครับผม
ต้มยำ
ต้มยำกระดูก
เอ้ย อยู่ในการพูดเดี๋ยวมันหอมเนี่ย
เออ ตะไคร้ใส่น้ำมาใส่ต้มน้ำไม่ได้
ก็ปลูกขามร้านจะมาขามอะไร
ก้อยครับ ก้อยตับครับผม
ใส่อย่างเดียวไม่ได้ย่างไป
เออ สิบบาท สิเป็นจังไดครับผม
จะไปปลูกบ่นี่ บ่ใส่
ฮึบ เฮ้ย
บ่ใส่
ครับ
ถ้าจะไปปลูก
สุดยอดเลย
เอ้า
ก้อย
มาจังสิ เมียเขาก็สั่งไว้แล้วว่าจะกินเหล้าหลายเด้อ
สายจวด
จะเอาไป
มาเลยโค
จะเอาไปกินกับก้อย แต่ว่าหรือว่าเบิดห่าเนี่ยหมายความว่า
เอาเขามีน้ำใจตัว
เอาใบแล้วก็ปลูกต่อตัวเนาะ
บ่
เอา
เฮ็ดอยู่
เอาใส่ เอาล้าง ล้าง ล้าง ล้างมากินกับนั่นนี่ ห่อจักบาทก็ได้นี่
ห่อหยัง
ห่อจัก 2 บาทก็ได้ มา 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 มา
บ่
จุ่มล้าง
เขาห้ามห่อ
เออ
บ่ห้าม เขาจะห่อครับเบม
เออ แม่นอีหลี มันจะเข้ากันเลย
ห่อครับ
เข้ากันเด้
บ่แล้วเขาว่ากินได้แต่ว่าห้ามห่อเมื่อ
บ่เอาคำแน่นๆ เอาคำเบมๆ คำหลวม
เออ จะต้มแล้ว
คนนี้มักห่อเว้ย
เว้ย กินหัวเนาะ เขาว่า นี่แหละเขาว่ากินหัวครับ
ดินคว่ำเลยเขาก็บ่ให้เด้นี่
เพิ่นสองซะเด้
เออ เอาเลยครับผม
เออ ไหน
แม่สั่งหน่อยแม่
มันเสียบมึงอยากบอกอยู่
อยากบอกกับเจ้าเลยเด้อที่ได้กินเข้าไปแล้ว
ก็ว่าอยากบอกอยู่
อย่าเฝ้ามึงเจ็บพริกหน่อยโพด ตาพริกใส่น้ำก้น
บ่บอกหรอก
จังได๋
อย่าหูขี้มึง
ชีวิต มาเดี๋ยวให้บัดนี้
ครับ
คักๆเลยครับ ก็เสียอย่างเดียว
บ่ไม่ใช่หมอน
นี่แล้ว
ได้หลายบ่ดิ
สรุปแล้วเจ้าซื้อไม่ใช่จ่ามือซื้อไม่ใช่หึม
ซื้อของเรียนพ่อบางสิ
เห็นบ่มึงนั่นนี่ชื่อกูนั่นมึงเดี๋ยวบ่มึงสิฮู้ว่านี่ล่ะชื่อกูอะ
เอาครับ
เอาให้
ได้อยู่บ่ยาย
ว่างเลยกู
มาแต่หนองไหน
ข้อยฮู้แล้วว่าเจ้าชื่อหยังบัดนี้
เอาให้เพิ่นจวดจักโบกได้น่ะ
สิบ่ค่าข้าวหมากมาเลยนี่
มาแม่
ข้าวหมากหรือบ่
เอามาให้
เมื่ออันกินก้อยปลาขี้เดินขึ้นในการแท้
เฮ้ย
เอาเปิดฝา
อย่าเอานักหลายพุทธยาหมอนเนี่ยนี่เฮ้ยยางแหงยางไป
15 บาทพอผู้เฒ่า
โอ้ยว่าจะ
เพิ่นบอกแล้ว
บ่อันบ่ได้ข้ออันเลี้ยวไปว่ารถอันไถให้ไถหน้าที่มันไงคักหลายมันยาง
นี่หมอน
เร็วคักแล้วพอหอมปากหอมคอครับผม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอานี่ครับไง
บ่ได้มาแต่ไสอยู่นี่ล่ะ
เอาไงครับ
ไถหน้าอยู่นี่ครับ
หน่อย
ฮู้แล้วเจ้าชื่อว่าหยัง
คำถามไม่ต้อง
แล้วมึงอีกถือหมากเสียมเนาะมึงคือหยังมึงหยังนี่หมากเสียมนะ
เอาน้ำไปมีน้ำมันน้ำลงคอนะ
แล้วก็หัวที่แท้จริงนั่นนะ ความหมายหาคนเอิ้นจักผู้ใดกันแน่เฮ้ยสามชื่อเอาโลด
น้ำ
มึงต้องหาพ่อหาแม่
เท่าใดมึงมารำคาญกูเฮ็ดอีหยัง
ข่อยบ่ได้รำคาญแค่อยากฮู้ซื่อ
เจ้าชื่อหยัง
กูเฮ็ดหยัง
อยากฮู้ตัวเงี้ยกันมาถามเที่ยมันจะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ๆเอาคนมาถามมาหามันใส่ให้แม่หึมอยู่ใส่เนาะความเห็นอยู่ติดกัน
โอ้ย
ถ้าเราคนมาใส่ให้แม่ใหญ่หมอนจักอยู่ใส่อยู่จัก
เขาก็บอกแล้ว
ความเห็นอยู่ติดกัน
นี่มือเฮาสิเป็นยังตายแล้วสิ
โอ้ ยเงินไหล
สิบ่สิบายเรา
บัดที่นี่ว่าอยู่ที่สามแล้วบัดที่ใส่ให้แม่ใหญ่ตาบอ้าวจะอยู่ใส่อีกตายมาได้แถบคนผู้เดียวกันนี่ล่ะก็อยากถามให้แน่สัตว์นี่อีหลีมันว่าสามซื่อนี่ของ
เฮ็ดอีหยัง
เป็นชื่อเจ้าผู้เดียวของเบิดบ่
เขาว่าสิถามพวกเก็บค่าน้ำว่าค่าไฟอยู่ไปเร็วคนเก็บค่าน้ำค่าไฟไปเร็ว
นี่ล่ะสิ่งที่อยากถามอันนี้ก็เดี๋ยวมันจะเอาแต่หมากอัน
เพิ่มบ่
อันต้นสีเหลืองจังหน่อยหั่น
แล้วก็วางแต่ได้ล่ะ
ว่าเรียกว่าแต่เราเก็บต้นเดียวกัน แต่ว่าแต่ละคนเก็บมานี่รสชาติบ่คือกัน
กินเบิ่งแล้ววะ
แต่ก็บ่ใช่เก็บมาอยู่ เอาไปอีหลีเนอะ ความจริงนะ โอ้ย
มันจะสร้างเนื้อลูกหลานมื้อนี้ โอ้ย
มันจับดีเลย เด็ก
ไม่ แล้วมันจะเบิดแล้วนี่
ไปเก็บ ไปเก็บมาอีก
เปิดแก้ว งุ้มหอย งุ้มหอย
มันน่าจะกินข้าวนี่
ไว้ เฮ้ย งุ้มหอย
ที่นี่ไฟดับ มีไฟแดงแล้ว มาหอดเรียกเอาเรือแดงยิ่งคือออกมาเลย
โอ้ สิไปกูบ่ได้ไป
ฮะ
ให้ไปบุญพูน
เบา เบามารับจับแจม
ไป
ไปที่เรา
แล้วผักหอมยังเงี้ยกับเขากับหยังมีแนวกินหามาแล้วมีหยังอยู่หั่น
เขาบ่ได้ไปไกลไปนั่นนี่ ใกล้ๆ ร้านเคียนนี่ สองร้าน ตัวร้านบักเล็กพร้อม ได้ร้านพร้อม
อยากให้ขึ้นไปทางที่บ่ได้บ่ มันได้หลายหลายอย่างกว่ากัน มันไปทางนี้มันบ่ได้แนวมากินนำนั่น
ร้านนี้เงี้ยบักเล็ก ร้านคนร้านบักเล็ก
เออ ความหมายน่ะ
โอ้ มันก็ซื้อคือกันอยู่ แต่ว่าไป
มันก็ได้หลายอย่างแนวกิน เอามะม่วงสุกมากินนำ ความหมายน่ะ
พอได้แนวกินอยู่นี่ ร้านคุณได้เหล้า
ได้ก็ได้ไปแล้วนั่น
มันสิมีเอาทางฉีดยา
ฉีดยาอยู่เฮียนก็มีให้เซา บ่ได้ว่าให้อยู่ให้เซา
เมื่อยเซา
โอ้ ใส่แว่นตาพร้อมมันก็ที่มึงบ่
ตัวแรงไปก็ได้
มันมาขี่ไปได้โตนี่
เสร็จละบุ กุญแจรถ
เอาเต้นก่อน
เอาไม้ไปมันไม้พร้อม
โอ้ นี่ครับ ต้มยำกระดูกครับผม เนื้อติดกระดูก เดี๋ยวดีๆ กินเสร็จมันก็ตำบักหุ่งครับผม ก้อยตับหวาน
น้องสาวได้ก่อนนี้ไปอยู่บ้าน
โอ้ย ได้แล้วก็ได้ เขาเจ้าบ่เก็บ
รายการ รายการครับผม สุกแล้ว
ขาดของคม
แล้วนะ สอพี่นะ มือเลย
โอ้ย
ขยำเลยบ่
กำคันเลย
มันอยู่มันว่าทางสินี่รถแล่นดีเว้ย
ทางรถเด่นนี่
เก็บขาผ่านทางแล้วเว้ย
เหมือนทางคนยางเนี่ย ทางรถเด่นนี่ เขากำลังไป ไป ไป มา
บ่กินบ่ เออ เขาบ่กิน ออกจากนี่ร้านนี้นะ
กิน เอาไงไปกินนำกันครับ ก้อย
ออกจากนี่ต่อ
เดี๋ยวนี้นะสิ
จะต้มมาแล้วให้ก็ทุกวันเถอะ
บ่ต้องมาหรอก บ่ต้องมาแล้วกัน
แซ่บๆ เนี่ยเป็นหยังนี่ เฮ้ย เขากว้างมากเลย แซ่บเลย แซ่บเอ้ย
บอกนะ
พอไม่อยากมาสิ เอ้ย จะบอกอยู่ ของผม
ต่างกันเยี่ยมบุญมือนะ
เว้ย แซ่บเด้อล่ะ บ่าวเล็กโควับ
ยายว่าครับผม
ว่ามันขาดกับน้ำปลา
บ่อยากบอกดอกติ หาแม่ใหญ่มากินข้าวครับผม
ตั้งไว้ให้น้ำปลาต้องมา
นี่กับปลากันนี่มากินแล้วนี่กับปลากันนี่
อืม
แล้วของรีบไหมนะ
คันอยากบ่ได้เอิ้นยาก
เอาว่าแล้วก็เป็นปลาเนี่ยก็บ่กินที่ว่า
อืมครับ
จานห้อง
อืม
โอ้ย เอากินเลย เออ ยกมาให้
อุ้ยนะ
เพิ่นอยู่พวก
เจ้าบ่
ลงมาหา
ยังมึงเล็กไหม โอ้ยมึงเจ้ามึงใส่
เลยครับเด้อ กินข้าวป่า กินข้าวเถียงนานำกัน
นั่นล่ะ มาแม่
เด้อ มาเด้อ
ว่าอยู่หั่นบ่ได้กินนะเจ้า
จอดซะก่อน
โอ้ย โอ้ย ผักก็มาใส่ ไปให้ ไปให้ มันบ่จำดอก มันบ่จำดอก
คือว่าบักยาวตัวนี้คือว่า
ว่ามันจำ ไผก็จำได้ง่ายเนาะ แต่ไผสิบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวมา
โอ้ย ว่าใส่ยาวได้บักหาใส่ยาวเดี๋ยวนี้
มันไปสร้างสัตว์นั่นแหละ เขาสิว่าเด่น มันว่ามันไม่นอนนอนว่าเด่นเนาะ พากันว่า มันจำง่าย เอกลักษณ์มันดี
เจ้าขึ้นไปเรียกร่าง โอ้ย เจ้ากูบ่ค่อยเข้าไปเข้ากล้องว่าเห็นมื้อนี้ โอ้ย บ่ค่อยว่างแล้ว
ก็จะถามก็ว่ากล้องบ่ ถ่ายบ่ฮอดข่อยว่าข่อยสูงโพดมันว่าอย่างนี้
เขาบ่ติดต่อกันมา ค่าตัวก็แพงกว่า
โอ้ย เฮาบ่ว่างอะไรเลย
ข้านอน
ข้านอนสูง บ่ 7 มื้อเนาะ อาทิตย์หนึ่ง
สังกัดพักผ่อนอยู่
เรื่องคือขานอนนี่คุกบ่ได้ มี
บางละบาทบ่
คือบาง 5 บาทหรือ 10 บาท
ยังว่าบ่มีได้สิถามเฮาเนาะ
ก็มี
มึงจะพา
มาร่วม ขันเวลาอยู่ดอก
ลงนี่นะ
บ่พอ 10 บาทหรอกมั้ง
เขาไปนอนน่ะ
คือมาถือต้มมัน
เป็นหมู่บ้านนะ ไปหมู่บ้านนะ
ตรง
เออ ก็สี่บั้งละ ไฟแสนสี่บั้ง
เป่านี่
เช้าสองแลงสอง
แม่น
โอ้ย มึงถ้าฟังรถ
อยากบอก
มึงสิ
ไฟมาแต่นครเสาเราพุ่นเด้ อุบล
มันส่วนไม่จะมีบุญ
ใช่ นครเสาเรา โอ้ย หลายแฮะ
โอ้ย
มันซ่อนอยู่
มันซ้อนไง
อีกกายนี่ กูจะเอาลูกกินนมก่อนไปกินนะ ยังไม่ได้ฟังบุญบั้งไฟขึ้น
โอ้ย นี่ว่าแต่เป็นกอกนี่ ขึ้นที่สามมัน ว่าเสียงแมวไอ้อุ้มลูกมานำเนาะ โอ้ย น้อยๆ วันออก
เออ เงี้ยจ้างละ
เดือนกว่าๆ นี่ล่ะ คือว่าแต่เป็นกอกนี่ป้านี่ เอาไปสูงเบิ่งโลด
แล้ว แล้ว
จักเดี๋ยว ไอ้บ้านนี่เดี๋ยวอุ้มลูกมานำเนาะ
นี่นั่นบ่ มากินเขียดเฮา
บ่รู้เขาเจ้าจ้างผู้ใดกันแน่นะ รู้จัก
โอ้ย บ่ได้กินกูบ่กินแม่มันเด้อ มานำบัดนี้
เฮ้ย ที่ถามไปสุก
หัวขึ้นแต่
ไปสุกหัวร้อนเนาะ
กับผู้นำพุ่นละ อย่าไปจ้าง
มันให้ไหม
บ่จักมันเจ้า
เอา
มึงมาพ้อสมองใส่
อะไรอีกบัดนี้นี่
โอ้ย ให้อยู่
บ้านผู้การว่าไม่ใช่พี่ไอ้
คนย่างไฟมันคือเนาะ
บ่
น้องเมียผู้ตายไปแล้ว
นั่นอยู่ดอก กูก็เชื่อมึงอยู่ดอก
พวกใครนี่ก็น้องเมียเนาะ มึงเสียเบียร์สามขวด
ถามไปสุกมึงว่าก็ย่างไฟเบิ่งซื่อๆ เนาะ
อาทิตย์ก็เห็นซั่นบ่ อาทิตย์ก็เห็นนะมึงซั่นบ่
เห็นไหมมันกูลูกเขาอยู่
มากันแล้วไวเนี่ย เอ้ย มันกว่ากัน
พากันไปกูลูกเขาเนาะ
ก็นั่นเดี๋ยวลูกเขาไปนุ่มแมว
<laughs>
คนย่างไฟมันเยอะมันให้เนาะ บ่เด็กน้อยเนาะ วันนี้ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่ล่ะ
มันอุ้มมานำ
เออ
มาบ่บ่ มาบ่ พอมาบ่
สักเดี๋ยว ไปตัวครับ บ้า มึงกูย่างไฟเบิ่ง
บ่
มึงว่าบ่ได้ตีกวาง หัวมันก็คักเลยแหม
เฮ้ย
ต้องขับรถแกไปที่แหม มีที่แหม
บ่ไป
โอ้ย คนละอย่าง บ้า มึงใจมันกอกนี่
บ่แม่นหรอกแม่อีสานไงแหม
บ่ไผก็ยา เมียไผก็ยา
เดี๋ยวบ่รู้กันเลย เขาเลี้ยงแต่แมงกอกนี่เด้ อุ้มลูกมานำท้อตาแดงๆ
โอ้ย กูมาหาอีแดง
แต่มักเนาะ
ขายของหลายยังไง
ฉันอายุ
เฮ้ย ยังว่าเนาะ เขามาหาพ่อให้ลูกนั่น
มาพ่อให้ลูก มาหาบาเลโคแล้วบาเลโคบ่ว่างเลย
บ่ว่างแล้วหมู่เมีย บ่แค่บ่ชุกญาติกันมันก็เลยบ่ได้เนาะ
คนนั่งกินเขาหลายแม่งโตแม่นี่นั่งเนาะรถติดได้พะนะ เอาแก่นครับ โอ้ย
จากผู้ผีอ้ายของยังไงมาเด้อ
เหลืองบ่ทอดพี่อ้ายของเรามื้อนี้ พี่อ้าย
ว่าเอาเย่นะ ว่าจะมี
โอ้ย มันอึ มันไข่หลายโลด มันไข่หมด
มีกล้วยเลี้ยงหวะ
โอ้ย มันไข่หลายหมดเลย
เอาจำมันใช่มันบ่
น่ะ รถขายยามาอีกแล้ว
เขาว่าเวลาไปกลับมาเนาะ มาไปกลับมาเนาะ มันจังบ่ เต็มรถมาบอก แต่ว่ามีหยังมันกินหัวน้ำ มันไปกินผักหอย หอยมัน
โอ้ เขามีของเขาอยู่ เขาก็ไปงานเขา
มันไปแค่บักม่วง ม่วงขี้เหล็ก
แล้ว
ม่วง
แล้วมันกินมันก็ยาวเลย
เรียกตัวสัญญาเลยเนาะ หอยในตู้เย็นเลย ผมมองมีโอกาสขาย เฝ้าขายนะ เอามือไปเก็บนะ เก็บไปขายแล้วหนึ่ง มาหาแหม นี่ล่ะ ไม่สูบไปเบิดแล้ว เฮ้ย เก็บไปห้างรถหนึ่ง
มันก็เสียหลาย มันบางแห้ง
ก็จะขายได้ เมียเรียกหาของขาย น้ำนอกหัวเขาเก็บมือ
บ่แล้ว บ่แล้ว มีแต่ไปหาแล้วบัดนี้ แมวน้อง เอ้ย น้อง
แม่เศร้า ก็แล้ว เหยียบตันเนาะ ขาดไปผู้นึงว่าเราต้องมีปากกาแล้วเนาะ
ว่าเป็นมันอยู่ผมไม่งาน
มันไปใส่บ่
มัน
แม่มึงใส่มึงลืมตัวมึงลืมซอย
เอออยากคือแบบ มันเมื่อยไปสียังเราก็ไอ้บาสีของม้วนไอ้บากับไอ้กา
ตาเสีย มันให้ได้กินอย่างนี้เราเนี่ยเย็น
โอ้ยมันสวยมากพุ่นไปสีพุ่น มันอาบน้ำนวลลูกของเอิญมัน
มาเจ้ากลางหา
เออไม่ได้กายว่านี่
มองเอามันไปอะไรเนาะ เอาหัวแล้วเขาลงมันเขาเลยถอยกาไว้ ใช้กามาหูมีเวลา
จะมีเวลาติ
เฮ้ย หูย้อนไปทั่วมันอย่างเนาะ ผู้สาวโทรมาใครบอก
ว่าหันเบอร์มัน
เออไอ้
เวลาโทรไปก็บ่รับ
โอ้ยรับไปอย่างนั้นขึ้นมาแห้งละบ้าบ่ พี่เนาะบ้าบ่มันจะไง
ก็มีเวลาแล้วมันบ่ตอนนี้ถอดไว้แล้ว
ว่าเว้ยยังเห็นแล้วบ่กินอิ่ม
ไม่ธรรมดาบ่เนาะนี่ละ
อันนี้บ่กินของดิบ
แต่ตำหุ้งขว
นี่น้ำเมียเขาเป็นนี่ไอ้นี่
เอาอีบ่กินยังดิบนะ
โอ้มื้อเช้าเห็นพี่ใหญ่มึงอยู่
ที่ไหนล่ะ
ไปปลูกมันไทยว่าสิปลูกมันจะป่วยวะนี่
ว่า
ว่าสิขอเราไปมึง
มันก็อยากบอกอยู่
ยังคนว่ารถไปบ้านเขาแล้ว
ผมยัง
เรื่องบอกว่าน้องเมียอยู่นี่ก็มีอยู่คนนึง
เออ
ได้แล้วซ้ำ
มีมันคือบินเขาก็
มาแม่ผมแม่ข้างหลังแม่
แต่ว่าได้หอยยังบ่มาไปฝากพี่ใหญ่จักเที่ยวหาเลย
ยังมีบ่หอยช่วงนี้
โอ้ยมือแล้วก็สวบหอยบ้านเฮาแบวมือบ้านก็ยังแบวนี่บ้านเขา
บ่จะพาเซฟใส่น้ำผู้เพิ่นสูงกว่าหมู่เพิ่นยังบ่สู้เฮานี่ ได้มุด
บ่แม่นบ่ได้มุดเลย
เฮ้ยบุญไปมึง
ห้องงุ้มเอาธรรมดา
คำเขาบุญไปมันเลิกงานมาก
เขาไปเอาใส่
ประมาณบ่าย 3เนี่ย
เราหอยยัง
บ่อนแพ้ขาบน้ำมัน
มันแข็งสองแล้ว
บ่อน
บ่ได้ไปบูน
ขอมันขอแกมาก่อน
นี่น้องท่าน
ไปคุ้มเฮาคุ้มหมดที่
ไปของยา
ลงไปบุญ
บ่อนแพ้ขาบน้ำโอ้ยอย่ามา จอดรถกระบะเลี้ยงทีหลายวันเจ้าบ่เล่นน้ำเนาะอันนี้หัวสับลาบเออมัน เออ
โอ้แบบอยู่ไปงุ้มล่ะบ่ได้กินหรอก
โอ้เขาออกมาดูยังไงดิ
งุ้มยังงุ้ม
น้อยๆ
ฮะมันหน่อย
เหมือนไปจับมือนะ
บ่แม่นมาทุนทัน
อยู่แล้ว
ไปบ้านนักแก้วมันบอกอยู่
มันต้องเต็มหม้อนึงงูมีคนกิน ก็เลยกับเมียในบ้าน
โอ้พัดมือแก้มเราคนตู้ตู้
บ่เดียวก็นี่น้ำมันทำนี่
เอาไปยังน้ำขึ้นอ่ะ
40 บาท
เอาไปงุ้มหอยเหรอ
มันอยู่ตัว
ไอ้งุ้มยังมันขึ้นมันไปตามตัว
เอาไปงุ้มหอยแม่
กลับมาถามหาเบตาดีนเนี่ย
ตัวซื้อมันก็ขายเล่น แก้มเราอยู่นั่น
เอา มันแห้งเลย แดดออกดิ
ถามมันถามแปลกแท้
บ่ถ้าแปลกๆเนาะ ถามบ่แปลกมันก็บ่ธรรมดาเด้
โอ้ย เป็นหนัง
นี่แหละครับ อยู่ดีมีแฮงครับ โอ้ ได้การ ได้การ แซ่บ
ถามเพื่อหาคำตอบเลย
เถียงนากลางทุ่ง บรรยากาศดีครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันสินะครับ พี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ
โอ้ย หมอนี่ปลูกผักอัศจรรย์ตั้งไง
ปลูกไม่ไหม